ฝั่งตรงข้ามเป็นแต่ผู้หญิง
ฝั่งอะไรนะ พูดไปดิ
ฝั่งตรงข้ามมีแต่ผู้หญิง
ตัวนี้เล่นยังไงคะบอกรักผมบอกรักผมบั้งไฟพญานาค
อีกแล้วอ่ะ
ทุกคนถอยลงไปเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ยืนหนึ่งเองไป
ยืนหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ยืนหนึ่ง
ไปเลยเดี๋ยวเคลียร์เองเอาอยู่นะ
เออยืน
พี่ย่าพี่ย่าความหวังหมู่บ้านเรียบร้อ
ไปแม็กความหวังหมู่บ้านอีกดอกหนึ่งน้องชาย
ย ผมโอ้ดอกหนึ่งบ้านพี่
ดอกหนึ่งบาที
เอ้ยเขาบอกใจเย็นนะพี่ย่า
ผมใจร้อนตั้งแต่เจอคุณ
<laughs>
พี่ครับขอ carry ทั้งทีมหน่อยครับ จัดให้ครับ carry ทั้งทีมพอพี่มาเนี่ยน้องสาวผมปิดไมค์เลยพี่
ใช่เหี้ย ใช่เหรอน้องสาวคงไม่อยากรับคำหยาบจากกูแล้วแหละใช่ไหม
เข้ามาบ่นกับผมอยู่ว่าเวลาพี่ไอเข้ามาหนูไม่ค่อยอยากคุยเลยค่ะพี่ไอชอบ
ใช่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 
จริงเหรอแล้วควีน
สอนอะไรที่แบบว่ามันนั้นห
กูเชื่อนะพี่เชื่อนะไรควีนถ้าไรควีนพูดแล้วพี่เชื่อนะบอกเลย
นูไม่รู้จัก พี่ไอชอบพูดคำหยาบหนูฟังแล้วแบบจะอ้วก
พี่ไอพี่ไอพี่ไอ
คือจริงไม่ได้ยากเพื่อน love เฮ้ยน้อง love
รู้ว่าพูดคำหยาบ
เพื่อนเลย
เพื่อน love เลยเฮียกูติดตังค์นะ
เกือบไหลตามแล้วไปละ
พี่ไอพี่ไอ
อ่า
พี่จะเชื่อคำแบบ
ไอ้นี่ก็พูดไอ้นี่ก็พูด
คนอย่างนี้เหรอ
เย็น
ไม่ชัดพี่จะเชื่อถ้าพร้อมแล้วล่ะก็กอด
เมื่อกี้
carry ที่ทุกคนต้องการเล่นมาเลยครับ
ไอ้ย่าดูดิฝั่งเขา carry 2อะแต่เรา carry 5เยอะกว่าเราชนะเว้ย
เยอะกว่านะขาดลอยแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเป็นแต่ผู้หญิง
ฟังอะไรนะ พูดไปดิ
ฝั่งตรงข้ามมีแต่ผู้หญิง
ฝั่งเราผู้ชายหมดทุกคน
อ่ะใช่เราก็ผู้ชาย
ใช่เคลียร์คลิปเลนกลางก่อนละกัน
ไปเอา
เอาของ
ไปเลย
โลมเอาของอะไรด้วยนะเขาจะโลมอ่ะคุยดีๆ
โซโล่เหรอวะ
อ่าได้ไปกลาง
แล้วกินออกไปกินออก
ไม่โซโล่ไม่โซโล่ไม่โซโล่ไม่เอาเพื่อนขออยู่กลางดีกว่า
ไปกลาง มึงเห็นหน้าเด็กตาแล้วมึงอยากวิ่งอะฮะ
ขออยู่กลางผมมี skill poke ผมขออยู่กลางคุณเข้าใจหรือเปล่าคุณคาเฟนี่
คุณคาเฟ่นี่
นะคุณไม่ฟังผมไงแล้วคุณก็โดนฝานไอ้เลื่อยจามเลื่อยจามยังไงรู้ไหมฮัชชิว
อันนั้นมันจาม
ก็เหมือนกันหรือเปล่า
แปลกสองคนเลยวะ
ก็เหมือนกันหรือเปล่า
มันไปบนนะมันไปบน
มันไปบนนะมันไปบนมันไปเติมบน
มันไปบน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 
ไปด้วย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 
ไปไปไปเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะฮายาตงฮายาเตะ
ไป ไปบุก
จะตายพี่
ไปไปบวกเลยบวกเลยเอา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 เลย
บ้าน
ตีมันฆ่ามัน
ยิง
ฆ่ามันฆ่ามัน
คาวันลงหลังลงหลัง
โดนล้อมแล้วพี่โดน
ฆ่ามันฆ่า
ไ
ล้อมแล้ว
มันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเอ้ย
ป ว่า ยิงจรวด
เออเรือล่างมาในบนไม่มีใครบอกแล้วเว้ย
ไปโคตรยิ่งใหญ่กลับอย่างหมา
เอาปากแซบเดี๋ยวคุณรอดูแล้วกันว่าใครคิวเยอะสุดนะครับตัวนี้เล่นยังไงคะ
อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยพี่ย่าบอกให้มาสอนที่ห้องดิ
เดี๋ยวสอนเองอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่ายุ่งวะ
เล่นง่ายๆเขา อยากจะสอนแบบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องจริงจังกับเกมนะครับทุกคน
เอ้ยทอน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 ไปทอนไปทอนไป
เราจะให้เช็ดเนี่ยมาทำให้เราไขว้เขวแล้วเราไม่ไปแก๊งเพื่อนไม่ได้นะครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เป็นการปล้นของจากเจ้าของเลนอย่างน่าจะเฉย
กลางเจ็บพี่กลางเจ็บ
กลางเจ็บก็เอาดิ
ไม่ อย่าทำผู้หญิง เราจะจบเขาแบบเราไม่คิวเขาเราจะยิงแต่ป้อม
พี่ไม่ได้คนเดียวไหมพี่กดหนึ่งคนอะไร
เงี้ยอะไรพี่
แวนล้อมแวนล้อมแวนล้อมมาเร็วแวนมา
ไปดิ
ป๊อป
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
เอ้า
ค้างคาวเหรออยากแบบโดนลุมแบบลุมซ้ายลุมขวาลุมหน้าลุมหลัง
ไอ้นนท์หาย
พูดแล้วนะพี่
โดนลุม
เอาพี่ไปลงหรอกน้องชายอยากแบบโดนลุมแบบลุมซ้ายลุมขวา จัดไป
ตีคอง บ้านี่คองที่ไหนล่ะที่ตีเนี่ย
เอ้ยเขาบอกใจเย็นนะพี่ย่า
ผมใจร้อนตั้งแต่เจอคุณ
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะ เจ็ดเก เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งควงแขนมาเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวกระโดดเทป
คนปลอม
แตกหนึ่ง
แตกสอง แตกสาม
สวย
แตกสี่
พี่ตายตัวเลยพี่
แตกห้า
ทีมเราแตกพี่
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้
ตายแล้วแหละ
อ้าวมันไล่พี่
ก็บอกว่าให้ถอย
มาเลยคิมมาช่วยดิ
เลื่อยสังหารวะเลื่อยสังหาร
ช่วยด้วย
โอ้โห โอ้ โอ้ลูบ้า
โอ้โหแม่งโหดว่ะ
กระโดดเหยียบ โอ้ easy เกินอะครับมาเหอะกูให้ลุมเลยต่อให้ล้อมหลังมา10 ตัวก็เอากูไม่ลง เหยียบเองเนี่ยเอาดิ อันนี้จะแบบมากันทั้งขบวนละสิก็มาดิ
ตุยป้อม ตุยป้อม
ไอ้ย่าแตกหมดย่าแตกหมดย่าเพื่อน
ต่อให้10 คนแต่หนึ่งหนึ่งก็แพ้
ไอ้ย่าช่วยกูทีใครก็ได้ไอ้ท็อปมา ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อป
อย่าไปกลัว
พี่ล่าง
อ้าว ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อป
พี่มาพี่มาพี่มา
โดด สวย เราทำได้ดีกว่าแบ็ค
อู้จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะโอ้ทอนจะตาย
ไปแล้วกูดันเลนกลางไอ้
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
ไอ้ทอน
มันเกิดพี่มันเกิด
ตาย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 เอ้ย
หมดทีมไปดิ ผมบอกแล้วอย่าให้ผมนอกจริงนะครับต่อให้เป็นผู้หญิงผมก็ยิงไม่เลี้ยง
ไม่พี่อยู่นั่นคนเดียวพี่
วิ่งไป กระโดดถีบ
ซ้ำ
สวย ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายเอาป้อม
ไอ้ย่าเลยล่างกีมาเลยล่างกี
เอากูไม่ลงหรอกกูไม่ลงหรอกกูบอกเลย เกือบ
ไอ้ย่าช่วยกูทีช่วยกูที
ก่อนที่คุณจะเรียกขอความช่วยเหลือจากใครคุณกันแล้วนาดูคนคนนั้นกันนะครับว่าเขามี HP อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
เอาไม่กลับบ้าน
แฟนคลับมาเต็มเลยในคลิป
แฟนคลับมาเต็มเลยนะครับ ถือป้ายไฟมาเต็มเลย
มีคนมาขอจับมือ
ขอลายเซ็นนะครับพี่คาเฟนี่ตูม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  ดัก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 เชื่อพี่แค่คาริเคลี่ดักรู้จักปะ
เคลี่
มาเล่นกันอย่างนั้นเราดันง่ายเลย
ผมนี่เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดันบนนะไปดันล่างคนนึงดิไปดันล่าง3คนไปกลาง
ใครดันล่างรอดวะ
เฮ้ยไปล่างให้หมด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 ทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนเลย
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมันดันมาแล้ว
มันดันมาแล้วเดี๋ยวชนะมันมีเสียง
วาร์ปดิวาร์ปดิ
พี่ย่าจบเลยพี่ย่าจบเลย
ตายตาย ตอนตายเว้ย
พี่ย่าผมบอกหมู่บ้านเรียบร้อย
ไปแม็กความหวังหมู่บ้านอีกดอกหนึ่งน้องชาย
ผมโอ้ดอกหนึ่งบ้านพี่ดิ
ดอกหนึ่งบ้านพี่
วินาทีแห่งประวัติศาสตร์นะครับชายที่มีชื่อว่าแวนเฮลซิงหรือว่าฮันนะครับ เขาจะใช้วินาทีนี้ในการรอยป้อมศัตรูเพื่อจบให้กับทีมนะครับ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปมาถอยมาได้ถ้าเกิดแพ้ไฟถอยมาที่ dark ถอยมาที่ dark มาตีกับพี่สองคน
จบแล้วนะเอ้าถ้าแบ็คเข้าไปเมื่อกี้แบ็คจบเลยนะแต่ว่าใจแบ็คมันไม่ถึงพอไง
ใจถึงก็เหมือนพี่อ่ะ
ผมจะทุ่มเททุก HP ของผมในการเข้าไปรอยบ้าน
เก็บไว้ก่อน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 
ชนะกูขอมึงแค่นี้มึงเข้าไป ulti กูรอบหนึ่งเดี๋ยวกูไปรอยเองเพื่อน
ได้แต่ว่า
มึงไปยิงเท่าที่มึงทำได้เพื่อน
ต้องย่องก่อนนะเพื่อน
ไม่น่าย่องได้แล้วเพื่อน
เอาดิเอาดิเอาดิกันให้กันให้
ส่งออนครูไป
เหลือ550อ่ะเอาเองแล้วกัน
พี่วะ
ใครก็ได้ไปเอาหน่อย550
เอ้า
แค่นี้ตีก็แตกไอ้ย่าแค่นี้ตีแตก550อ่ะชีวิตมึงตีได้
วินาทีแห่งประวัติศาสตร์นะครับโจ๊กเกอร์ number one
มาแล้วพี่
ที่จะวิ่งไปจบให้เพื่อน
ช่วยกันทำมากิน
มาแล้วถอดมาแล้วถอดมาวิ่ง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 ให้ไว
กำลังจะไปจบบ้านให้เพื่อนครับ
ย่าย่าเลยล่ะ
อย่ากรีดทุกคนอย่ากรีดอย่ากรีด อย่ากรีดบอกว่าอย่ากรีดไง
ตายได้ยากตาย
ได้คิวไปดิ
เอาว่ะ
เมื่อกี้มันติดคลิปตีมัน เราจะแอบไปเอาป้อมเขาด้วยกันทั้งทีมรวมนี่ทำเป็นแบบเช็ดหลุดเช็ดหลุด <laughs> ให้เขาหลอนอยู่แต่บ้าน กำไปก่อนแบบลืมปิดนะ <laughs> ตอนนี้เขาก็จะแบบระแวงขึ้นแบบ 99.99% นะครับนี่เห็นไหมมันจะรักบ้านมากขึ้นทีเนี้ย เขาก็จะรักบ้านมากขึ้นนะครับเห็นไหมเขาไม่ออกจากบ้านเลยท่านผู้ชมบั้งไฟพญานาค อย่าให้มันเปิดหัวเราด้วย
ไฟไหม้
พี่ถ่ายคลิปเอาบัฟป่ะพี่อ่ะ
เอาเองเอาไปเถอะตัวพี่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
โอ้ยแรงเกิน
เดี๋ยวพี่จะ skill หนึ่งไปเรื่อยๆก่อนทุกคนเปิดมังกรนะ ดาร์กจะเกิดแล้วทุกคนถอยลงไปเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ยืนหนึ่งเองไป
ยืนหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวเคลียร์เองเอาอยู่นะไปเดี๋ยวเคลียร์เองไปเอา dark ไปเอา dark ไปเอา dark เข้าใจคำสั่งหรือเปล่า
กำลังไปครับกัปตันใจเย็น
ๆโดนไปดิโดนไปดิ
ปล่อยไหนดีล่ะ หรือว่าร้อยใกล้หมดเวลาแล้วค่อยปล่อย
ปล่อยใส่ซิปเลย
ก็ไปสั่งเวยชีวิตหนึ่งคนพี่ยาไป
ไอ้รอเซริก้าตีใส่คลิปหมดเราจะได้สวนหมดเอามากูแทงเอง
อ๋อแล้วใครไปตีตัวนั้นวันหน้าเลือดกลับมาเต็มหลอดเลย
แตกแล้ว
อ๋อตาย
โอ้โหซิลิก้า
ถอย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 ไปได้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 
ไปไงวะพี่
แพ้หมดนะเว้ย
เฮ้ยเทโอทอนใกล้ตายสุดๆเลยใกล้ตายแบบสุดๆสุดเลย
เฮ้ยไอ้ท็อปสวนได้ว่ะไอ้ท็อปสวนได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ผีดิเนี่ยยิงไงเนี่ย
อ๋อจะจบแล้วมันจะตีป้อม
ไป
ไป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 เดี๋ยวกันเองไปเลยเดี๋ยวกันเองไปเลยไปเลย
ไป
อย่า
ดิ
อย่า
ไม่กันแล้วโว้ย
อย่าพิมพ์ดิอย่าพิมพ์ดิ ไม่นะ
โอ้วิล่าตี
อย่าบอกลา
ไม่กันลงไม่กงไม่กันมันแล้ว
นะ
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบบอกรักผมบอกรักผม ผมจะไม่จบ
เรียบร้อยตายแล้วนะใครยิงไม่รู้นะ
บอกรักผมก่อนอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ สุดท้ายมันก็จบอยู่ดีแหละ เขาพิมพ์ไม่ทันหรอก คลิปตีอย่างแรงเลยก็นะครับถ้าอยากให้ทำทีมอะไรแปลกๆอีกก็เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับโอ้ 3.8 ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดเห็นโพสต์ก่อนแล้วก็ฝากติดตามช่องแบ็คคุงด้วยนะครับไป ขอคอสโบด้วยดีกว่าคอสโบด้วยนะครับ ลืมไปเลยว่าเคยมีค่า